ระเบียบว่าด้วยการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 เป็นระเบียบที่ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณกำหนดขึ้นโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 41 ของพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.ศ. 2561 สำหรับให้หน่วยรับงบประมาณถือปฏิบัติในการบริหารงบประมาณเฉพาะที่เป็นรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีเท่านั้น ระเบียบฉบับนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคม 2562 รายการผูกพันข้ามปีงบประมาณ ลักษณะของการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณคือ กรณีที่หน่วยรับงบประมาณทำสัญญาหรือข้อผูกพันโดยมีวงเงินที่จะต้องจ่ายเกินกว่าวงเงินงบประมาณที่ได้รับในปีงบประมาณที่เข้าทำสัญญาหรือข้อผูกพันนั้น ซึ่งเงินส่วนที่เกินไปนั้น จะจ่ายจากงบประมาณรายจ่ายในปีงบประมาณต่อๆไป การทำสัญญาหรือข้อผูกพันดังกล่าว จึงมีผลให้ต้องตั้งงบประมาณในปีงบประมาณต่อๆไป จนครบวงเงินตามสัญญาหรือข้อผูกพันที่ทำไว้ ซึ่งการที่หน่วยรับงบประมาณจะดำเนินการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีได้นั้น จะต้องได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีก่อน ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 41 และมาตรา 42 ของพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.ศ. 2561 ดังนี้ มาตรา 41 รายการงบประมาณรายจ่ายตามกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่าย ที่จะต้องก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ ให้ผู้อำนวยการรวบรวมรายการงบประมาณรายจ่ายที่จะต้องก่อหนี้ผูกพัน และวงเงินที่คาดว่าจะต้องก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายในปีต่อๆไป รวมทั้งจำนวนเงินเผื่อเหลือเผื่อขาด เสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติการก่อหนี้ผูกพันภายใน 60 วัน นับแต่วันที่กฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายมีผลใช้บังคับ และเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว ให้หน่วยรับงบประมาณดำเนินการตามระเบียบที่ผู้อำนวยการกำหนด โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี มาตรา 42 ในกรณีที่มีความจำเป็นและเร่งด่วน เพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดิน และมิใช่กรณีตามมาตรา 41 คณะรัฐมนตรีมีอำนาจอนุมัติให้หน่วยรับงบประมาณก่อหนี้ผูกพันเกินกว่า หรือนอกเหนือไปจากที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายได้ เมื่อรัฐมนตรีอนุมัติการก่อหนี้ผูกพันตามวรรคที่ 1 แล้ว ให้หน่วยรับงบประมาณดำเนินการก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายตามระเบียบที่ผู้อำนวยการกำหนดในมาตรา 41 ด้วยโดยอนุโลม ก่อนที่จะศึกษาในรายละเอียดของระเบียบก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ขอให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุมัติให้ก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ตามมาตรา 41 และมาตรา 42 ของพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.ศ. 2561 ดังนี้ มาตรา 41 กำหนดให้ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ มีหน้าที่รวบรวมรายการงบประมาณรายจ่าย ที่จะต้องก่อหนี้ผูกพันของหน่วยรับงบประมาณต่างๆ และวงเงินที่คาดว่าจะต้องก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายในปีต่อๆไป เสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติการก่อหนี้ผูกพันภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันที่กฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายมีผลใช้บังคับ การอนุมัติการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณตามมาตรา 41 นี้ จะเรียกว่าเป็นการก่อหนี้ผูกพันข้ามปี กรณีปกติก็ได้ ซึ่งรายการที่จะดำเนินการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีตามมาตรานี้ จะเป็นกรณีที่หน่วยรับงบประมาณ มีแผนที่จะดำเนินการและขอตั้งงบประมาณรายจ่ายไว้แล้ว ดังนั้น เมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายมีผลบังคับใช้ สำนักงบประมาณสามารถรวบรวมรายการที่เป็นรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ของหน่วยรับงบประมาณต่างๆ เสนอขออนุมัติต่อคณะรัฐมนตรีในคราวเดียว และในการเสนอขออนุมัติต่อคณะรัฐมนตรีนั้น จะมีการเสนอวงเงินเผื่อเหลือเผื่อขาดไปด้วย ซึ่งโดยปกติจะเสนอวงเงินร้อยละ 5ของแต่ละรายการเช่น รายการก่อหนี้สร้าง 1 รายการ ประมาณการก่อสร้าง 1,000 ล้านบาท ตั้งงบประมาณปีแรก 400 ล้านบาท ปีที่ 2 และปีที่ 3 ปีละ 300 ล้านบาท ในการเสนอขออนุมัติก่อหนี้ผูกพัน ก็จะเสนอขออนุมัติในวงเงิน 1,000 ล้านบาท พร้อมทั้งวงเงินเผื่อเหลือเผื่อขาด 50 ล้านบาท รวมเป็นกรอบวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติสำหรับรายการนี้ 1,050 ล้านบาท สำหรับการอนุมัติก่อหนี้ผูกพันตามมาตรา 42 เป็นการก่อหนี้ผูกพันข้ามปี กรณีที่มีความจำเป็นและเร่งด่วน เพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งอยู่นอกเหนือจากที่สำนักงบประมาณรวบรวมเสนอขออนุมัติต่อคณะรัฐมนตรี ตามมาตรา 41 ซึ่งหน่วยรับงบประมาณอาจมีความจำเป็นเร่งด่วนเกิดขึ้นในระหว่างปีงบประมาณ โดยไม่มีแผนที่ดำเนินการไว้ตั้งแต่ขั้นตอนการจัดทำงบประมาณ จึงไม่ได้ขอตั้งงบประมาณไว้ เช่น เกิดเหตุภัยพิบัติทำให้สิ่งของก่อสร้างของหน่วยงานได้รับความเสียหายสิ้นเชิง ไม่สามารถซ่อมแซมให้ใช้งานได้ และมีความจำเป็นเร่งด่วนต้องสร้างใหม่ขึ้นทดแทน กรณีดังกล่าว หน่วยรับงบประมาณสามารถขออนุมัติต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อดำเนินการก่อสร้างในลักษณะที่เป็นการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีได้ การขออนุมัติก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ในกรณีมีความจำเป็นเร่งด่วนตามมาตรา 42 นี้ โดยปกติจะไม่มีการเสนอวงเงินเผื่อเหลือเผื่อขาดเหมือนกับกรณีปกติตามมาตรา 41 การดำเนินการก่อหนี้ผูกพัน ตามที่ได้อธิบายถึงการเสนอขออนุมัติก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ต่อคณะรัฐมนตรีตามมาตรา 41 และมาตรา 42 ของพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.ศ. 2561 ไปในเบื้องต้นนั้น เมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้ก่อหนี้ผูกพันข้ามปีแล้ว ขั้นตอนดำเนินการต่อไป หน่วยรับงบประมาณจะต้องปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 ซึ่งต่อไปนี้จะเรียกว่า ระเบียบก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ระเบียบก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ความในข้อ 4 ของระเบียบได้กำหนดวิธีการดำเนินการไว้เป็น 2 กรณีคือ 1. กรณีที่เป็นรายการครุภัณฑ์ ที่ดิน หรือสิ่งก่อสร้าง และ 2. กรณีที่เป็นรายจ่ายประจำ ซึ่งจะมีขั้นตอนการดำเนินการที่แตกต่างกันดังนี้ กรณีรายการครุภัณฑ์ ที่ดิน หรือสิ่งก่อสร้าง ระเบียบข้อ 4 วงเล็บ 1 กำหนดให้หน่วยรับงบประมาณเสนอผลการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้ดำเนินการแล้วต่อสำนักงบประมาณ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบความเหมาะสมของราคา ก่อนทำสัญญาก่อหนี้ผูกพัน เว้นแต่เป็นรายการที่สำนักงบประมาณได้เคยให้ความเห็นชอบความเหมาะสมของราคาไว้แล้ว หลักการของระเบียบข้อ 4 วงเล็บ 1 นี้ ก็เพื่อให้สำนักงบประมาณทำหน้าที่พิจารณากลั่นกรองความเหมาะสมของวงเงินงบประมาณที่จะดำเนินการอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากวงเงินที่เสนอขออนุมัติก่อหนี้ผูกพันข้ามปีต่อคณะรัฐมนตรีนั้น เป็นวงเงินที่หน่วยรับงบประมาณได้ประมาณการมาตั้งแต่ขั้นตอนการเสนอคำของงบประมาณ ซึ่งอาจถูกตัดทอนวงเงินลงไปบ้างในขั้นการพิจารณาของสำนักงบประมาณ และการพิจารณาของรัฐสภา ประกอบกับในการดำเนินการจริง หน่วยรับงบประมาณจะต้องมีการกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของครุภัณฑ์ การออกแบบก่อสร้างโดยละเอียด ตลอดจนการสำรวจพื้นที่ กำหนดขนาดของที่ดินที่จะจัดหา ให้สอดคล้องกับความจำเป็นที่ต้องใช้ และวงเงินงบประมาณที่ได้รับอนุมัติ ดังนั้น เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณแล้ว หน่วยรับสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้ แต่จะยังทำสัญญาก่อหนี้ผูกพันไม่ได้ โดยจะต้องส่งผลการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้ให้สำนักงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมของราคาก่อน ทั้งนี้คำว่าความเหมาะสมของราคา ไม่ได้หมายความว่าพัสดุที่จะจัดหานั้นควรมีราคาเท่าไหร่ แต่เป็นการพิจารณาในแง่ของภาระงบประมาณที่จะเกิดขึ้น ซึ่งการเสนอผลการจัดซื้อจัดจ้างให้สำนักงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมของราคานั้นกำหนดไว้ในข้อ 5 ของระเบียบ ซึ่งจะอธิบายในภายหลัง ทั้งนี้ตามข้อ 4 วงเล็บ 1 มีข้อยกเว้นที่ไม่ต้องเสนอผลการจัดซื้อจัดจ้างให้สำนักงบประมาณพิจารณาความเหมาะสม กรณีเป็นรายการที่สำนักงบประมาณเคยให้ความเห็นชอบความเหมาะสมของราคาไว้แล้ว เช่น กรณีที่สำนักงบประมาณให้ความเห็นชอบให้หน่วยรับงบประมาณไปดำเนินการทำสัญญาแล้ว ต่อมาภายหลังผู้รับจ้างทิ้งงาน จึงมีการหาผู้รับจ้างรายใหม่มาดำเนินการต่อ ในกรณีนี้ หากหน่วยรับงบประมาณไม่มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเนื้องาน จากที่เคยได้รับความเห็นชอบจากสำนักงบประมาณ ก็ไม่ต้องนำผลการจัดซื้อจัดจ้างมาขอรับความเห็นชอบความเหมาะสมของราคาอีกสำหรับกรณีที่เป็นรายจ่ายประจำ ไม่ว่าจะตั้งงบประมาณไว้ในงบดำเนินงาน งบเงินอุดหนุน หรืองบรายจ่ายอื่น ระเบียบข้อ 4 วงเล็บ 2 กำหนดให้หน่วยรับงบประมาณดำเนินการก่อหนี้ผูกพันภายในวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข หรือวิธีปฏิบัติที่กระทรวงการคลังกำหนด รวมทั้งกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนมาตรฐานของทางราชการ โดยให้คำนึงถึงความคุ้มค่าและประหยัด ซึ่งตามระเบียบข้อ 4 วงเล็บ 2 ดังกล่าว กรณีรายการผูกพันข้ามปีที่เป็นรายจ่ายประจำ โดยส่วนใหญ่จะเป็นค่าเช่ารถราชการ และค่าเช่าอาคารสำนักงาน ทั้งในและต่างประเทศ หน่วยรับงบประมาณสามารถดำเนินการจัดหาและทำสัญญาได้เลย โดยไม่ต้องส่งให้สำนักงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมของราคา เหมือนกับรายการค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง การขอความเห็นชอบความเหมาะสมของราคา การขอความเห็นชอบความเหมาะสมของราคาสำหรับรายการครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ระเบียบก่อหนี้ผูกพันข้ามปีข้อ 5 กำหนดให้หน่วยรับงบประมาณเสนอรายละเอียดประกอบพิจารณาดังนี้ รายการครุภัณฑ์ให้ระบุราคากลางและคุณลักษณะเฉพาะของแต่ละรายการ รายการที่ดินให้ระบุราคากลางที่หน่วยรับงบประมาณจัดทำขึ้น เนื้อที่ของที่ดิน และแผนผังสังเขปของที่ดิน สถานที่โดยระบุจังหวัด อำเภอ และตำบล รวมทั้งราคากลางของที่ดิน ซึ่งกรมที่ดินเป็นผู้ประมาณการ ราคาที่ดินที่ซื้อขายกันในบริเวณ และเวลาใกล้เคียง และราคาที่ดินซึ่งทางราชการประเมินเพื่อเสียภาษี รายการก่อสร้างให้ระบุประเภทของสิ่งก่อสร้าง ราคากลาง แบบรูป และรายการก่อสร้าง หรือรายละเอียดอื่นใด ที่จะเป็นประโยชน์ในการพิจารณาของสำนักงบประมาณ เช่น ขนาด หรือเนื้อที่ของอาคารที่จะก่อสร้าง เว้นแต่กรณีเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำนักงบประมาณได้กำหนดแบบแปลนมาตรฐานไว้ หรือหน่วยรับงบประมาณได้กำหนดแบบแปลนมาตรฐาน ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากสำนักงบประมาณแล้ว ไม่ต้องส่งรูปแบบก่อสร้างให้สำนักงบประมาณ แต่ต้องส่งรายละเอียดอื่นๆตามที่กล่าวมาแล้ว ในส่วนของการกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของครุภัณฑ์ การออกแบบก่อสร้าง การกำหนดขนาดของที่ดินที่จะจัดหา จะต้องอยู่ภายในวงเงินงบประมาณ ซึ่งไม่รวมวงเงินเผื่อเหลือเผื่อขาด เช่น รายการสิ่งก่อสร้างวงเงิน 1,000 ล้านบาท วงเงินเผื่อเหลือเผื่อขาด 50 ล้านบาท การออกแบบก่อสร้าง และกำหนดราคากลาง จะต้องให้อยู่ภายในวงเงิน 1,000 ล้านบาท ไม่ใช่ 1,550 ล้านบาท การให้ความเห็นชอบความเหมาะสมของราคา การให้ความเห็นชอบความเหมาะสมของราคา เมื่อได้รับความเห็นชอบเกี่ยวกับความเหมาะสมของราคาจากสำนักงบประมาณแล้ว ระเบียบก่อหนี้ผูกพันข้อ 6 กำหนดว่าให้หน่วยรับงบประมาณดำเนินการทำสัญญาก่อหนี้ผูกพันตามวงเงิน และรายละเอียดที่สำนักงบประมาณกำหนด ซึ่งวงเงินและรายละเอียดที่สำนักงบประมาณได้ให้ความเห็นชอบแล้ว หน่วยรับงบประมาณจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ เว้นแต่ได้ทำความตกลงกับสำนักงบประมาณ ในข้อนี้จะเห็นว่านอกจากจะกำหนดให้หน่วยรับงบประมาณทำสัญญาได้ในวงเงินที่สำนักงบประมาณให้ความเห็นชอบแล้ว ยังกำหนดว่าต้องเป็นไปตามรายละเอียดที่สำนักงบประมาณกำหนดด้วย ซึ่งหลักการตามระเบียบข้อนี้หมายถึง การพิจารณาให้ความเห็นชอบความเหมาะสมของราคา โดยสำนักงบประมาณอาจกำหนดรายละเอียดให้หน่วยรับงบประมาณดำเนินการไปพร้อมกับการให้ความเห็นชอบความเหมาะสมของราคา แต่รายละเอียดที่สำนักงบประมาณจะกำหนดนั้นมิได้หมายความว่าสำนักงบประมาณเป็นผู้กำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของครุภัณฑ์ การออกแบบก่อสร้าง หรือกำหนดพื้นที่ของที่ดิน ให้หน่วยรับงบประมาณดำเนินการ เพราะการกำหนดรายละเอียดดังกล่าว เป็นหน้าที่ของหน่วยรับงบประมาณ แต่สิ่งที่สำนักงบประมาณจะกำหนดก็คือ ต้องไปพิจารณาจากรายละเอียดที่หน่วยรับงบประมาณกำหนดไว้ และนำมาเสนอ ประกอบการขอความเห็นชอบความเหมาะสมของราคา หากเห็นว่ารายละเอียดเรื่องใดเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ก็จะยกมาเป็นเงื่อนไขของรายการที่ต้องดำเนินการ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้ตั้งงบประมาณไว้เช่น รายการก่อสร้างอาคารสำนักงานหนึ่งหลัง มีรายละเอียดดังนี้ ขนาด 5 ชั้น พื้นที่ใช้สอยไม่น้อยกว่า 10,000 ตารางเมตร สถานที่ก่อสร้างในพื้นที่แขวงพญาไท เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร สำนักงบประมาณอาจกำหนดรายละเอียดที่ถือเป็นเงื่อนไข ที่ต้องดำเนินการของอาคารสำนักงานดังกล่าว เฉพาะในเรื่องพื้นที่ใช้สอยไม่น้อยกว่า 10,000 ตารางเมตร สถานที่ก่อสร้างในจังหวัดกรุงเทพมหานคร หากสำนักงบประมาณกำหนดรายละเอียดไว้ดังกล่าว เมื่อดำเนินการจริง หากมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดจากอาคาร 5 ชั้นเป็น 4 ชั้น หรือ 6 ชั้น แต่ยังมีพื้นที่ใช้สอยเท่าเดิม หน่วยรับงบประมาณก็สามารถดำเนินการได้ แต่หากจะลดพื้นที่ใช้สอยลงเหลือ 9,000 ตารางเมตร จะถือว่าไม่เป็นไปตามรายละเอียดที่สำนักงบประมาณกำหนด จะเห็นได้ว่ากรณีที่สำนักงบประมาณ มีการกำหนดรายละเอียดในลักษณะดังกล่าว พร้อมกับการให้ความเห็นชอบความเหมาะสมของราคา จะทำให้เกิดความชัดเจนว่า กรณีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในเรื่องใดบ้าง ที่ต้องมาขอทำความตกลงกับสำนักงบประมาณ อย่างไรก็ดี กรณีที่สำนักงบประมาณไม่ได้กำหนดรายละเอียดไว้ หากมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดใดๆ ที่มีผลกระทบต่อการเพิ่มขึ้น หรือลดลงของวงเงิน เช่น มีการเพิ่มลดเนื้องานบางส่วน กรณีดังกล่าวก็ต้องขอทำความตกลงกับสำนักงบประมาณ การเปลี่ยนแปลงรายการวงเงินระยะเวลาและรายละเอียด รายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว หากหน่วยรับงบประมาณมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงการดำเนินการ ไม่ว่าจะในส่วนที่เป็นสาระสำคัญ เป็นรายละเอียด หรือวงเงิน รวมทั้งระยะเวลาก่อหนี้ผูกพัน หน่วยรับงบประมาณจะต้องถือปฏิบัติตามข้อ 7 ของระเบียบก่อหนี้ผูกพันดังนี้ 1. การเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของรายการโดยไม่เพิ่มวงเงินก่อหนี้ผูกพัน ให้ทำความตกลงกับสำนักงบประมาณ ความข้อนี้มีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ 2 ประการคือ อะไรคือรายละเอียดและอะไรคือวงเงินก่อหนี้ผูกพัน ประการแรก อะไรคือรายละเอียด สืบเนื่องจากระเบียบข้อ 6 ที่กำหนดว่าเมื่อได้รับความเห็นชอบเกี่ยวกับความเหมาะสมของราคาจากสำนักงบประมาณแล้ว ให้หน่วยรับงบประมาณดำเนินการทำสัญญาก่อหนี้ผูกพันตามวงเงินและรายละเอียดที่สำนักงบประมาณกำหนด ความหมายของรายละเอียดตามข้อ 7 วงเล็บ 1 นี้ ก็คือรายละเอียดที่สำนักงบประมาณกำหนดพร้อมกับการให้ความเห็นชอบ ความเหมาะสมของราคาตามข้อ 6 นั่นเอง อย่างไรก็ดี กรณีที่สำนักงบประมาณไม่ได้มีการกำหนดรายละเอียดตามข้อ 6 หากมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดใดๆ ที่มีผลกระทบต่อการเพิ่มขึ้น หรือลดลงของวงเงิน กรณีดังกล่าว ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่ต้องขอทำความตกลงกับสำนักงบประมาณ ประการถัดมา อะไรคือวงเงินก่อหนี้ผูกพัน วงเงินก่อหนี้ผูกพันตามระเบียบข้อ 7 นี้ไม่ได้หมายถึงวงเงินสัญญา หรือความเหมาะสมของราคาที่สำนักงบประมาณให้ความเห็นชอบ แต่หมายถึงวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ซึ่งรวมวงเงินเผื่อเหลือเผื่อขาด โดยหลักของข้อ 7 วงเล็บ 1 นี้ จึงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในส่วนที่สำนักงบประมาณได้ให้ความเห็นชอบ หรือให้ความตกลงไว้ โดยไม่เกินกรอบวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ จึงอยู่ในอำนาจของสำนักงบประมาณ ที่จะพิจารณาให้ความตกลงกับหน่วยรับงบประมาณได้ ดังนั้นสำหรับรายการก่อหนี้ผูกพันที่เป็นรายจ่ายประจำ เช่น ค่าเช่ารถราชการ ค่าเช่าอาคารสำนักงาน ซึ่งไม่ต้องเสนอให้สำนักงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมของราคา ก็จะไม่มีประเด็น เรื่องการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่จะต้องดำเนินการตามข้อ 7 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 การขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพันโดยไม่เพิ่มวงเงินก่อหนี้ผูกพันให้เสนอขออนุมัติต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัด ในเรื่องการขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพันหมายถึงระยะเวลาที่ผูกพันงบประมาณรายจ่ายที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้ ไม่ใช่ระยะเวลาดำเนินการ ตัวอย่างเช่น คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ก่อหนี้ผูกพันรายการก่อสร้างอาคารสำนักงานหนึ่งหลัง วงเงิน 1,000 ล้านบาท โดยปีงบประมาณพ.ศ. 2563 ตั้งงบประมาณไว้แล้ว 400 ล้านบาท ผูกพันที่จะต้องตั้งงบประมาณในปีงบประมาณพ.ศ. 2564 จำนวน 300 ล้านบาท และปีงบประมาณพ.ศ. 2565 จำนวน 300 ล้านบาท แต่ในการดำเนินการจริงจะต้องล่าช้าออกไปทำให้ระยะเวลาการดำเนินงานตามสัญญาไปสิ้นสุดในปีงบประมาณ 2566 กรณีดังกล่าวยังไม่ถือว่าเป็นการขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพัน จะถือว่าเป็นการขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพันก็ต่อเมื่อการดำเนินการที่ล่าช้าออกไปนั้น มีผลให้ต้องเสนอตั้งงบประมาณรายจ่ายยืดออกไปจนเลยปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ทั้งนี้เมื่อหน่วยรับงบประมาณทราบว่าจะต้องมีการขยายระยะเวลาการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ จะต้องเสนอขออนุมัติต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดในโอกาสแรก เมื่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดอนุมัติแล้ว จะต้องแจ้งให้สำนักงบประมาณทราบภายใน 15 วัน การขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพันดังกล่าว หากหน่วยรับงบประมาณไม่ได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีเจ้าสังกัด โดยหลักการสำนักงบประมาณจะไม่เสนอตั้งงบประมาณในปีที่ต้องขยายระยะเวลาออกไป ในการปฏิบัติตามข้อ 7 วงเล็บ 2 นี้สำหรับหน่วยงานของรัฐสภา ศาลยุติธรรม ศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และองค์กรอัยการ ซึ่งไม่ได้อยู่ภายใต้กำกับของฝ่ายบริหาร ไม่มีรัฐมนตรีเจ้าสังกัด หน่วยงานดังกล่าวจึงต้องขอขยายระยะเวลาการก่อหนี้ผูกพันมายังคณะรัฐมนตรี วงเล็บ 3 การเปลี่ยนแปลงรายการหรือการเพิ่มวงเงินก่อหนี้ผูกพันวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้เสนอขออนุมัติต่อคณะรัฐมนตรี การเปลี่ยนแปลงรายการหมายถึงการเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ของรายการแตกต่างจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติ ซึ่งจะพิจารณาได้จากเอกสารรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณที่สำนักงบประมาณรวบรวมเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติตามมาตรา 41 หรือตามที่หน่วยรับงบประมาณเสนอขออนุมัติต่อคณะรัฐมนตรีเป็นรายกรณีตามมาตรา 42 ของพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.ศ. 2561 ตามที่ได้อธิบายไว้ในเบื้องต้นแล้ว ในเรื่องนี้มีข้อสังเกตคือรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปีบางรายการในการเสนอขอตั้งงบประมาณหน่วยรับงบประมาณได้นำส่วนที่ควรเป็นรายละเอียดมากำหนดไว้ในรายการด้วย ตัวอย่างเช่น ค่าก่อสร้างอาคารคสล.3 ชั้น มีดาดฟ้า พื้นที่ใช้สอย 2,000 ตารางเมตร กรณีดังกล่าว หากดาดฟ้าไม่ใช่สิ่งสำคัญที่ต้องมีไว้ใช้งานสำหรับรายการดังกล่าว ก็ควรจะเป็นเพียงรายละเอียดที่สามารถกำหนดให้มีหรือไม่มีก็ได้ ในขั้นตอนของการออกแบบรายละเอียดการก่อสร้าง ไม่ต้องกำหนดไว้ในรายการ การกำหนดไว้ในรายการตามตัวอย่างนี้ย่อมถือว่าดาดฟ้าเป็นสาระสำคัญที่ต้องดำเนินการให้ครบถ้วน ดังนั้นเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ก่อหนี้ผูกพันแล้ว หากหน่วยรับงบประมาณจะออกแบบและดำเนินการก่อสร้างโดยไม่มีดาดฟ้า ก็จะเข้าข่ายเป็นการเปลี่ยนแปลงรายการที่ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี นอกจากการเปลี่ยนแปลงรายการดังกล่าวแล้ว กรณีที่ต้องเพิ่มวงเงินเกินกว่าที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้ ไม่ว่าจะมีสาเหตุจากอะไร เช่น มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียด แต่มีผลทำให้เพิ่มวงเงิน หรือจากที่ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างมาแล้ว ไม่มีผู้เข้าแข่งขันทำให้ต้องเพิ่มวงเงินงบประมาณ กรณีดังกล่าวก็ต้องเสนอขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้ในการขออนุมัติเปลี่ยนแปลงรายการ หรือเพิ่มวงเงินต่อคณะรัฐมนตรี หน่วยรับงบประมาณจะต้องส่งให้สำนักงบประมาณพิจารณาก่อน เพื่อนำความเห็นของสำนักงบประมาณ เสนอประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีไปในคราวเดียวกัน โดยในกรณีที่มีผลการจัดซื้อจัดจ้างแล้ว ต้องส่งผลการจัดซื้อจัดจ้างนั้นให้สำนักงบประมาณ เพื่อประกอบการพิจารณาด้วย การบริหารวงเงินระหว่างรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ระเบียบก่อหนี้ผูกพันข้ามปีข้อ 7 นอกจากกำหนดเกี่ยวกับการขออนุมัติเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของรายการ การขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพัน การเปลี่ยนแปลงรายการ และเพิ่มวงเงินก่อหนี้ผูกพันแล้ว ความในวรรค2ยังกำหนดให้สำนักงบประมาณ สามารถกำหนดหลักเกณฑ์ หรือวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของรายการก่อหนี้ผูกพัน และการบริหารวงเงินงบประมาณรายจ่าย ที่ตั้งไว้สำหรับรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ได้ตามความเหมาะสม ซึ่งปัจจุบันสำนักงบประมาณได้กำหนดหลักเกณฑ์การบริหารวงเงินงบประมาณรายจ่าย ที่ตั้งไว้สำหรับรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ตามหนังสือสำนักงบประมาณที่นร0702/ว113 ลงวันที่ 9 สิงหาคม พศ 2562 มีสาระสำคัญคือ กรณีรายการก่อหนี้ผูกพันข้ามปี ที่เป็นรายการครุภัณฑ์ ที่ดิน หรือสิ่งก่อสร้าง ที่ได้ทำสัญญาไว้แล้ว และมีความจำเป็นต้องใช้งบประมาณ เกินกว่าวงเงินที่ตั้งไว้ ในปีงบประมาณปัจจุบัน ซึ่งมีสาเหตุจากดำเนินการได้เร็วกว่าแผนที่กำหนดไว้ หรือได้รับอนุมัติให้เพิ่มวงเงินก่อหนี้ผูกพัน กรณีดังกล่าว หากหน่วยรับงบประมาณมีรายการก่อหนี้ผูกพันที่เป็นรายการครุภัณฑ์ที่ดิน หรือสิ่งก่อสร้างรายการอื่น อยู่ภายในแผนงานเดียวกัน แต่ดำเนินการล่าช้ากว่าแผนทำให้เบิกจ่ายงบประมาณไม่ทัน หน่วยรับงบประมาณอาจขอโอนวงเงินจากรายการที่ดำเนินการล่าช้ากว่าแผนไปใช้ก่อนได้ การโอนวงเงินดังกล่าว มีลักษณะเสมือนยืมวงเงินไปใช้ชั่วคราว ซึ่งในปีงบประมาณถัดไป หน่วยรับงบประมาณจะต้องนำวงเงินงบประมาณของรายการที่ดำเนินการเร็วกว่าแผนนั้น กลับคืนมาให้รายการที่ดำเนินการช้ากว่าแผน กล่าวโดยสรุปคือ ยืมวงเงินจากรายการที่ทำได้ช้ากว่าแผน ไปใช้ในรายการที่ทำได้เร็วกว่าแผน ซึ่งยืมแล้วต้องนำมาคืนในปีงบประมาณถัดไป ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวนั้น หน่วยรับงบประมาณจะต้องทำความตกลงกับสำนักงบประมาณ การอนุมัติเงินจัดสรรและการใช้จ่ายข้อ 8 มีเนื้อหาสาระเฉพาะในส่วนของการดำเนินการก่อน ที่จะทำสัญญาก่อหนี้ผูกพัน และในส่วนที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรายการ รายละเอียด รวมทั้งวงเงินงบประมาณสำหรับในส่วนที่อยู่นอกเหนือจากที่กำหนดไว้ ในเรื่องของการขออนุมัติเงินจัดสรรจากสำนักงบประมาณ ในแต่ละปีว่าจะต้องยื่นคำขออนุมัติหรือไม่ สำนักงบประมาณจะอนุมัติให้ทั้งหมด หรืออนุมัติเงินจัดสรรให้โดยแบ่งเป็นรายไตรมาสเป็นต้น และการใช้รายจ่ายต่างๆ เช่น รายจ่ายประจำในงบดำเนินงาน หรือรายจ่ายค่าครุภัณฑ์ที่ดิน และสิ่งก่อสร้างในงบลงทุน รวมถึงกรณีมีงบประมาณเหลือจ่าย จะมีหลักเกณฑ์ในการดำเนินการอย่างไรนั้น ระเบียบก่อหนี้ผูกพันข้ามปีจะไม่ได้เขียนไว้ โดยความในข้อ 8 กำหนดให้ปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณโดยอนุโลม ซึ่งปัจจุบันได้แก่ ระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณ พ.ศ. 2562